สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน วันนี้มาหาเห็ดอีกแล้วมาหายามมื้อเช้า หาลัดเช้าพอได้แกงจากพี่น้องเด้อันนั้นอะไรอยู่หน่อยหนึง นี่พอหมูให้ละโงกเรื่องพี่น้องนี่ ออกอยู่ตามคะน้านี่ ผู้ นี่พี่น้อง อยู่ตรงพูนอีก พี่อยู่ทางพี่อีกจุ่มหนึ่ง อยู่ทางพี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่ มาถ่ายให้เบิ่งยามมื้อเช้าบ้าโตงามๆเลย พี่จุ่มจุ่มจุ่มอยู่ โอ้ต้องปุ่นก็ออกได้พี่น้องผมมีแต่ปลายละโงกแท้ผม พาพี่น้องเก็บมาเนี่ย มาเก็บกับสาวบุญพี่น้องมื้อนี้ หาเห็ดกับสาวบุญคือเก่า
สบายดีพี่น้อง พี่น้อง
เก็บเก็บเก็บเราจะคนสิมาลัก
มาเด้อพี่น้องมาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ นี่นี่นี่พ่ออยู่กลางเดินเลยพี่น้องแป้นๆเลย ม่วนได้เนาะ บ่ได้หกจักดีมันเก็บเห็ดกะ จะน้อยพี่น้องสิว่าปลูกอ่ะบ่แม่นนะพี่น้อง <laughs> มันเกิดธรรมชาติ <laughs> บ่แม่นปลูกแล้วนี่เป็นแปลนนี่
มันปลูกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ธรรมศาสตร์เลยเด้อนี่พี่น้อง ไม่ป่าเลย
บูจูงงาม สดสด ใหม่จากรถสดจากโอ้โมเมนทะเลเด้อโมเมนป่าเนาะ
แสดงว่าบ่มีคนมาเนาะ หัวบ่มี
<laughs> แม่นจากรถสดจากทะเลบ่แมน นี่นี่ไข่มันเลย นี่นี่
อุ้ยนี่ว้าย จุ่มเลยนี่นี่นี่
ไข่มัน ไข่มันแตกขี้ดินป๊าดเนาะ บ่แม่นไข่เอียงก็บ่แม่นไข่งู
เนาะ
บ่แม่นไข่เต่าจุ่มกันนะ
อืม
เออ
อือฝนตกแล้วก็ขึ้นเนาะว่านนี่ได้สองสามดอกแล้วนี่ น่าจะว่าอยากมาเบิ่ง
อืม
ได้อยู่ว่านสองสามดอก
เมื่อวานปลาเห็ดปวกพี่น้อง มื้อนี้ เห็ดปวกซะออกเห็ดละโงกอีกต่ออีกแถวหน้าพี่น้อง ออกแถวหน้าตะอ้วนซะแนวแล้วพี่น้องแถวโคกหน้านี่แหละ นี่ นี่จุ่มนี่ มาเก็บจุ่มนี่มาเลย มาเก็บเอาจุ่มนี่ <laughs> โอ้ย คักอีหลี เห็ดละโงกหลวงพ่อ เหลือง <laughs> อุ้ยก็แม่นเหยียบตัวนะ ก็แม่นเหยียบดอกน้อยๆต้น ปาดโต จุ่มคักอีหลีเนาะพอดีงามซะนี่ ดอกก็บ่ได้น้อยปานใดเด้พี่น้อง ใหญ่เติบ
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวก นำสาวบุญกับตาอ้วนเด้อพี่น้อง
เออเนาะออกก็ออกอยู่เป็นแป้นเฮ็ดอันนี้เนาะ
อืม
มองมองโล่งๆเลย
ปีนี้เห็นเห็ดระโงกออกลายตามเดินเนาะแต่เก่าปีแต่เก่าบ่ได้นั่นนะบ่ได้หลายแล้วนี่นะ เป็นหมู่เด้ปีนี้นะ
เฮ็ดออกลายเขาว่าผลดีบ่
อืม คือว่าบ่ได้ดีแต่พอปียันปีดีท้ายปีเนาะ
น้ำสิท่วมไม่บ่อยากเป็นนี่เนาะ
อืม อืม
ปุ้ย งามคักพอดีดอกแข็งๆเลยก็หักปอกหักปอก แสดงว่าบ่มีคนมาหาวันนี้เนาะ ไปก็เมื่อยมาจ้ะ
แม่น ยันบ่มีไผมาไปกินเฮ็ดหลายมื้อเลยไผก็
ไปก็เมื่อย
อืม
ที่แม่ลงไปทางห้วยก็บ่เห็นนี่นะเนาะ
อืม ข้อยยังมาเบิ่งอยู่ว่านี่ข้อยได้เด้จั่งซั้นดอกข้อยยังเฮ็ดละโงกเหลืองข้อย คักอีหลีเนาะ
อืม
เนี่ยพี่น้องเด้นี่ยังอยู่ดอกหนึ่งบ่ได้เก็บ
ได้อยู่สองขีดสามขีด
เด้อเบิ่งสิมาให้เบิ่งเบิดหมู่มัน นี่มาให้เบิ่งเบิดหมู่ นี่พี่น้อง หมู่หนึ่งนะพี่น้อง นี่ นี่
พอดีได้สามสี่ขีดไปได้นี่เนาะ
หมู่หนึ่งพี่น้อง นะ
โอ้ยไปเก็บเก็บเดี๋ยวเอาเฮ็ดตัวหนึ่งนี่คือแม่นเหยียบ
มีสองขีดนี่นะ
นี่
เอามีดกัน
นี่ตัวหนึ่ง
ตัวบานนี่บ่เอาก็ยังเป็นเชื้อเนาะ
ไปเป็นเสือซะตัว
อืม
เถา ไปพี่น้องวันนี้หาเลาะองตั้งใหม่ พูนเลาะไปทางผลไป พอแล้วพี่น้องพอเฮ็ดปวกบัดนี้ <laughs> งานพอให้ละโงกชาบุญแล้วพอเฮ็ดปวกเลยบ่หลายดอกพี่น้องจุ่มหนึ่ง ได้อยู่จุ่มหนึ่งอยู่หัวโพน อ้าโพนหวดเพิ่นเมื่อคืนนี่ นะ เออ เป็นช่างภาพมานำเก็บภาพคูซอด <laughs> หมุนป่าใหม่พี่น้องเอ้ย เออมันออกเลย ขันดอกง่ายเช้าเนี่ยใครอยู่เนาะอยู่โคก
อือเด้ บ่มันสิใหญ่มันใหญ่น้ำพ้นหวดมันเด้ พ้นหวดมันแล้วมันงาม ตะกี้บ่ได้ใหญ่บ่ ท้องๆแข็งๆ
อืมอยู่โคกพอได้ดอกง่ายไปนี่เลย
หึ
บ่ดอกน้อยๆ
มันสิลามไปทางไหนนี่มันลามลงพุ่นบ่
พูดลงลุม
ไป
ออกมาทาง
ห้องเขาเก็บแหละ
อืม
ฮะ
เขาเก็บแล้ว มาพี่น้องเอาตัวไก่เคียงอีกก่อน นี่จูงงามเลย อืมอืม
เก็บไหมจ้ะคนสุดท้ายฮะ
อืม
ให้เขาให้เขาเก็บบ่
งามเลยพี่น้อง มาพี่น้องมา เปลี่ยนตากล้องมัน ตากล้องก็จะเก็บ อืม อืม อืมหอมหอม หอมห่วยห่วย เปลี่ยนตากล้อง อ๋อเขาเอาเจ้าลำเขาเจ้า เจ้าเก็บหมุนมาแล้ว ก็ไปเชื่อ พี่ ละปึ๊บละ ตัวโลกที่ห้า
พี่น้องพี่มันลามมาทางพี่ แต่อ้วน Channel เราก็จะเก็บพี่น้องผู้เราเก็บต้อง มาเด้อพี่น้องมาเก็บเฮ็ดน้ำกันเด้อ นี่นี่ นี่มันลามมาทาง ยังมีจุ่มอยู่เลยพี่น้อง <laughs> เอายากเลย
พี่น้องป้าโตเอาเทือนแล้วพี่น้อง มาเอาเทือนได้หลายเติบ ได้ซ้ำหน่อยหนึ่ง เก็บรวมๆกันเฮ็ดรวม เฮ็ดปวกแหน่เฮ็ดปวกตาบ แล้วก็เฮ็ดหยังแหน่หลายอย่างเฮ็ดละโงก แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงนี้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี